คุณอรวรรณนะครับ โอนแล้วนะครับ ไม่มีหนังสือสีแดงนะครับหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบนะครับ มีตัวหนังสือสีแดงนะครับหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบนะครับ แบบนี้นะครับอ่าถ้าเกิดมีหนังสือสีแดงนะครับห้าสิบบาทนะครับสี่ใบก็สองร้อยแล้วก็ไม่มีหนังสือสีแดงนะครับนี่นะครับใบละสี่สิบนะครับสี่ใบก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับรวมค่าส่งแบบโอนมานะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆก็บอกว่าอ่าถ้าโอนค่าส่งเท่าไหร่ถ้าโอนนะครับค่าส่งเท่าไหร่นะครับก็ห้าสิบเก้าบาทนะครับ แล้วเราก็นะครับมาใส่ถุงกันเลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใส่ถุงแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าใส่แบบนี้เลยปึ๊บนะครับใส่แบบนี้แล้วก็ใส่กล่องนะครับ ครับใส่กล่องแบบนี้นะครับปึ๊บ อ่า ย่อไว้ย่อไว้แล้วก็ซูมเอานิดหน่อยนะครับอ่าซูมเอานิดหน่อยโอเคสวยแบบนี้นะครับปึ๊บ
สรุปเจอหนูไหม
ไม่เจอ แต่มี
มันก็ทำแบบนี้ไอ้อยากลุก แลไม่ได้เลย
แป๊บเดียวเดี๋ยวเคลียร์ให้เลยรับรองแป๊บเดียว เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับแปะใบคอนนะครับ สำเร็จครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งเข้ามานะครับทักแชทกันมาได้เลยนะครับ